สุขเสมอมันเสมอมันเกื้อเก้าพี่น้องป้องปายสุขคู่สุขคนวันนี้บ่าวแอดจะพาพี่พาน้องไปเก็บเห็ดปวกกันนะครับที่บ้านสวนของบ่าวแอดในบ้านหลังนี้ก็ไฟฟ้าไม่มีนะครับเนาะอยู่บ้านสวนอ่าพวกบ่าวแอดก็จะไปอยู่บ้านอีกหลังหนึ่งเนาะครับวันนี้ก็จะให้ตากับยายอยู่บ้านหลังนี้เนาะครับยังไม่ได้ทาศอกทาสีเดี๋ยวกำลังปรับแต่งภูมิทัศน์อยู่ที่ อ่าบ้านสวนเวลานั้นบ่าวแอดก็จะขึ้นมากรีดยางตรงเนี้ยวันนี้จะพาพี่พาน้องเนาะครับเนาะอ่า มาเก็บเห็ดปวกนี่ก็บ้านสวนของบ่าวแอดอีกหลังหนึ่งเนาะครับเนาะพาพี่พาน้องมากำลังปรับภูมิทัศน์เนาะตรงนี้ก็คือเอ่อยังไม่ได้ทาศอกทาสีเพราะไฟฟ้าไม่มีลูกเต้าไม่ขึ้นมาอยู่เนาะครับเนาะเลยมีตากับยายอยู่ เฝ้าสวนยางเราเนาะตรงเนี้ยอู้ยแนวอยู่แนวกินเนาะครับเนาะอีสานเฮามักมีเห็นบ่มักหุ่งกับมีดำงามๆยายปลูกไว้เนาะครับอู้ยมีแต่ลูก ตะมุตะมิเนาะครับเนาะบ่เว้าหลายไหห่างปะตามกันเข้าป่ายางกันไปเก็บเห็ดปวกนำกันครับ สบายดีมีสุขพี่น้องป้องปายสุขคู่สุขคนนะครับตื่นเช้าได้งานหลายตื่นสายได้งานน้อยอย่าหมิ่นเงินน้อยอยากคอยวาสนาจะนำพาให้เรายากจนเนาะครับเนาะโอ้โห มื้อนี้บ่าวแอดจะพาพี่พาน้องมาที่สวนยางเนาะครับเนาะเนี่ยนี่นี่เห็นไหมอะไรเนี่ยอู้ยเนี่ยเนี่ยอ่าบ่าวแอดจะมาเก็บเห็ดอ่าปวกหรือว่าเห็ดโคนเนาะครับเนาะที่สวนของบ่าวแอดเองเนาะวันนี้ก็อ่าเตรียมตะกร้ามาแล้วเอาไปเก็บไว้แล้วเทื่อหนึ่งเดี๋ยวพี่น้องมาหาน้ำบ่าวแอดกันครับตามมาครับผมมาเก็บเห็ดนำกันโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยมื้อนี้มามาตามมาครับ เนี่ยพี่น้องเห็นบ่แม่นหยังเนี่ยอุ้ยเนาะครับยิ่งยิ่งเปิดยิ่งเจอพี่น้องเบิ่งกะเห็ดโคนเนาะครับหลงฤดูเด้เนี่ย เนี่ยเยอะแยะยิ่งเขี่ยยิ่งเจอพี่น้อง อุ้ยเนาะ ป๊าดพี่น้อง เนี่ย แม่นเบิดเลยพี่น้องกำลังขึ้นเนี่ยโอ้ โอ้ยมีแต่ดอกงามพี่น้อง เนี่ย รอบที่สองเลยนะบ่าวเกบ่าวเอสมาเก็บรอบที่สองเนี่ยพี่น้องเนี่ยเนี่ยมาจิ้มกันเลยแม่บัดนี้น่ะพี่น้องเอ้ยเนี่ยสุดยอดเนี่ย เนี่ย เนี่ย อุ้ยเนี่ย เนี่ย เมื่อเช้านี้ก็ไปกระต้าหนึ่งแล้วเนี่ยขึ้นมาเก็บอีกแล้วพี่น้อง อุ้ยน่าสนอ่อนเด้อพี่น้องเอ้ย เนี่ย เนี่ย ถ้ามาพบอีกครั้งหนึ่งนะคงเอ่อ เนี่ยบ่าวแอดมาเก็บมาไอ้ตอนตอนมากรีดยางไงเด้พี่น้องเก็บไปรอบหนึ่งแล้วมาที่รอบที่สองยังมาเจออีกเด้พี่น้องเนี่ย อันนี้เห็ดโคนเนาะครับเนาะอ่าเพราะว่ามัน เปลี่ยนถ่ายฤดูแล้วเนาะดอกมันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะแต่มันก็ เห็นแล้วก็โอ้ยชื่นอกชื่นใจเด้พี่น้องได้เก็บเห็ดนะคนชอบเห็ดเนาะ เนี่ย อืม เนี่ย มาดูสิพี่น้อง เนี่ย เนี่ยอุ้ย ดอก ดอกสวย ดอกไม่สวยปนกันไปเนาะพี่น้อง เนี่ย อืม อืม การเก็บเห็ด เนี่ย ต้องมีใจรักนะพี่น้อง การเก็บเห็ด เนี่ย บ่าวแอดเหยียบ <laughs> เหยียบก็มีเนาะ อืม อุ้ย เนาะ เนี่ย อุ้ย เนี่ย เห็นไหม มา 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 มาเก็บนำกันพี่น้องเอ้ย เนาะ เนี่ย ก็ยึกยักยึกยักเนาะ ประสบการณ์ <laughs> ในการที่เราจะเก็บเห็ด ดอกกำลังงามเลยพี่น้อง เนี่ย อุ้ย สุดยอดมากเลย โอ้ย เจอแต่ต่างประเทศเขาเก็บเห็ดกันเนาะ บ่าวแอดก็เนี่ยแหละ วันนี้วัน บ่าวนี้วันนี้วันหยุดของบ่าวแอด เนี่ย อืม เห็ดโคนบ้านเราเด้ เนี่ย ทำไมถึงบ่าวแอดถึงไม่ฉีดยาฆ่าหญ้าเนาะ เนี่ย โอ้โห พี่น้อง สุดยอดมากๆเลย เนี่ย เนี่ย อืม เก็บรอบที่สองเลยเนี่ยพี่น้องเนี่ย อืม ป๊าดพี่น้อง อยู่ในนี่ก็มี เนี่ย ใช่หมดเลยเนี่ย เนี่ย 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 พี่น้องใช่หมดเลยเนี่ย เนี่ย เนี่ย กำลังผุดขึ้นเด้อพี่น้องเอ้ย อืม โอ้ย นี่เห็นบ่เนี่ย เนี่ย ตรงนี้ อ่า ที่มาใส่ปุ๋ยยางเนาะ เนี่ย โอ้ย รากสวยมากเลยนะพี่น้อง เนี่ย นี่ อืม โอ้ย อืม อืม ดอกไม่สวยแต่รากมันสวยนะ ช่วงนี้ก็เป็นเห็ด อืม โอ้ย สุดยอด เนี่ย เห็ดโคนนะพี่น้อง ป๊าดพี่น้อง เห็นไหมเนี่ย เนี่ย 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 โอ้ย เห็ดพี่น้อง โอ้ย อ่อนซ้อนเห็ดเด้พี่น้องเอ้ย ผู้ เยอะแยะไปหมดเลยพี่น้อง เนี่ย อืม เนี่ย โอ้ย เนี่ย ยิ่งเขี่ยยิ่งเจอได้พี่น้องเนี่ย เราต้องดูดีๆเด้อ เห็ดโคนตรงเนี้ยอยู่ในสวนยางเนี่ย เห็นไหม เนี่ย ตะกร้าที่สองเนี่ยเนี่ย กลับไปอาบน้ำกลับมามาหยอดน้ำกรดมาเจอใหม่พี่น้องฮะ ฮะ ฮะ โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้อง บ่าวโต้งนี่ป่ะบ่าวโต้งเป็นคนเจอเนาะให้บ่าวแอฟมาเก็บ เมื่อเช้าเนี้ยก็เก็บไปอีกตะกร้าหนึ่งแล้ว กลับมา เดินมาอีกมาเจออีกเนาะพี่น้องเนี่ย อืม ดอกมันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่มันก็ออกเยอะถ้ามันได้ออกเลยเนาะ เนี่ย อืม โอ้ยพี่น้องยิ่งเจออีกเห็นไหม อืมจะไผ่เป็นไผ่เด้อเนี่ย พี่ปะพี่พี่ที่ทางต่างประเทศเขาก็เก็บของเขาเนาะบ่าวเอสก็จะเก็บ แบบเนี้ย โอ้ยนี่พี่น้อง เบิ่ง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  มาเบิ่งน้ำกันได้ไหมพี่น้อง โอ้ยเนาะ โอ้ยพี่น้องบ่าวโต้งก็มาแล้วเนี่ย
เอาลำพี่บ่
อืม
เอาลำพี่เนาะ
เนี่ย เนี่ยเห็นไหม
ทางนี้มันเน่าเบิดอ่ะ
ใช่หมดเลยเนาะพี่น้อง
ก็บ่เห็นกัน บ่ได้เห็นเนาะ
เนี่ย
มันกินมันเนาะ
วันนี้ก็พอดีเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อมาเก็บน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อสุขุสุคนเนี่ยมาเก็บเห็ดเนี่ยมาชีวิตชาวสวนยางทำไมถึงอ่าไม่ฉีดยาฆ่าหญ้าเนาะครับเป็นอย่างนี้ เนี่ย อืม
โอ้ยมาพี่สนุก
เมื่อเช้านี้ก็เอาไปแล้วคู่คู่หนึ่งเต็มๆเนาะ เนี่ยสวยไหมพี่น้อง
ผมเห็นก็ไม่กินหรอกนี่อยู่พี่โอ้บอกเราพี่ว่ะ
ใช่ เออ
ของเช้านี้
สุดยอดมากเลยเนาะครับมาจิ้มเฮ็ดกันเห็นบ่เนี่ยการจิ้มเฮ็ดกับจิ้มแบบนี้เนี่ย บ่าวโต้งของเราอีกแล้วเนาะครับเนาะสุดยอดมากๆเลยเห็นไหม
หากินมัน
หากินหมานเนี่ย โอ้ยสันอ่อนเด้อพี่น้องห้องตายโอ้ย
<laughs>
ห้องครับอ่าป้าอย่างสวนยางใช่ไหม
เครือเท่านี้บ่
เนี่ย เนี่ยการเก็บเห็ดเนาะครับ ปาดพี่น้อง อุ้ยเนาะ เนี่ย สุดยอดมากๆเลยเด้อพี่น้องดอกงามๆทั้งเบิดเลย เนี่ย อุ้ยเนี่ย เนี่ยเห็ดโคนนะพี่น้องนี่เห็นไหมโอ้โห เนี่ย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 พี่น้องเนี่ยเนี่ยเนี่ยเยอะแยะไปเบิดเลยเนี่ยเนี่ยอุ้ยเนาะเนี่ย แป๊บเดียวเนี่ยบ่าวเอสเนี่ย เนี่ยโอ้ยมาเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ยนี่เห็นปะเนี่ยยิ่งยิ่งเขี่ยยิ่งเจอเห็นไหมเนี่ยเนี่ย พาพี่พาน้องมาเก็บเด้อพี่น้อง อืมอยู่ต่างประเทศเขาเก็บเห็ดอันนั้นเด้อแต่บ่าวเอสจะเก็บเห็ดโครนนะครับเนาะสวนยางตัวเองเนาะ เนี่ยอุ้ยดอกสวยๆงามๆพี่น้อง สุดยอดสุดโต่ง เนี่ย เนี่ยต้องระมัดระวังเพราะมันเป็นเห็ดหนาเห็ดหนานี่มันเห็ดหลงหลงฤดู เห็ดหลงครับ เห็ดหลงเนี่ยธรรมดามันหมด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 หน้าแล้วด้วยเขาว่า
เขานึกว่าเจ้าเห็นเลย
อืมนี่บนนี่อืม เนี่ย นี่ อุ้ยเดี๋ยวตรงนี้ก็มีนะพี่น้องนี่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  เนี่ยเนี่ยอืม อืม มาจิ้มน้ำกันเด้อพี่น้องอืม อืม เมื่อเช้านี้ก็ไปรอบหนึ่งที่บ่าวแอดไลฟ์สดเนาะ เนี่ยอืม อืม
นี่
อืม ดอกสวยๆ เนี่ยบ่าวโต้ง
อันนี้ นี่เนาะก้อนขี้ไถ่นะนั่น
เออ
ดอกจูบครับ
เนี่ย มาเก็บด้วยกันนี่พี่น้องอุ้ยนี่แป๊บเดียวเองนี่เห็นไหม เนี่ย
เก็บถ้วยแล้วกินน้ำกันเลย
เนี่ย เนี่ย โอ้ยตาเอ้ยน้องเนี่ย พี่น้อง ยิ่งเขี่ยยิ่งเจอเด้ เนี่ยมันกำลังขึ้นใหม่พี่น้องโอ้ยเป็นเป็นเป็นนั่งทับ เนี่ยโอ้ยตา เนี่ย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 พี่น้องเห็นบ่เนี่ย ดอกสวยๆเลยเนี่ย เนี่ยที่เรามาอ่าขุด หรือว่าเรามาเอาเอารถไถมาไถ เอาปุ๋ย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 ใส่งวดสุดท้ายเนาะ พอดีมันก็ขึ้นตรงเนี้ยเนี่ย เนี่ย อุ้ย เนี่ยพี่น้อง เนี่ยดอกใบนี้งามหลายเนี่ย แต่มันดอกบัวใหญ่เด้อพี่น้อง เนี่ยพี่น้องเห็นอยู่บ่นี่นี่นี่เนี่ยเนี่ย อุ้ย เนี่ยถ้าไม่เห็นอู้ยรากงามขนาดเลยพี่น้อง อุ้ยดึงขึ้นมา โอ้คักได้ยังไงพี่น้องโอ้ยนะอืม เนี่ย โอ้เกือบบ่าวแอด เกือบเหยียบ เนี่ย อ่อนซ้อนนครพนมอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อืม อืมเนี่ย เนี่ย มาเด้อมาเก็บเห็ดด้วยกันเด้อพี่น้อง อืม อืม โอ้ย อืม โอ้ยพี่น้อง ยิ่ง เปิดยิ่งเจอเนาะครับเนาะอ่าเห็ดเนาะ บ่าวโต้งเนี่ยบ่ได้การหาเห็ดเนี่ยบ่ได้อันซักซ้าได้สลับใบตบบ่าวโต้งเนี่ยโอ้ยรอบสามบ่ได้บ่าวโต้งมาเอาอันนี้
กำลัง
เนี่ยอืม
อืมเห็ดลงทาง
จิ้ม เห็ดหลงทางเขานะ กรีดยางเสร็จปุ๊บก็มาเห็นเห็ดปวกเลยได้พี่น้องโอ้ยบ่าวโต้ง
เห็ดเถอะมันจะงามอีก
แป๊บเดียวเองเนี่ย
ไม่เชื่อได้น้องเขาเนี่ย
อืม ต้องหาเป็นได้พี่น้อง
หาเห็ดครับไม่ได้หาเป็น
หากินมานที่ได้เบาโต้งนะครับเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
มีไหม
เนี่ย เนี่ย ตาดีเลย <laughs> บอกว่าสิเป็นกอก
เหยียบอีก
บอกว่าสิเป็นกอกเป็นกบเนี่ย
ลีซอบเลย
บ่าวโต้ง
เราก็รู้จริง
น้ำกรด น้ำกรดก็หยอด
การคิดหน้านะกิน
เดี๋ยว เขียดหน้ากันไปการยางก็จะกรีด กรีดสามสวนสี่สวนแล้วจะไปตัดหญ้าอีกได้พี่น้อง
ในครึ่งส่วนนึง
อืมเนี่ยนะเนี่ย
รับ
อืม มันอยู่ออกตาม อย่างเงาเนี่ยเนาะ
โอ้มันอยู่นะก็มีมา
สุดยอดเนาะครับพี่น้อง แป๊บเดียวเลย เดินหาอีกเนี่ยนะพี่น้อง เนี่ยบรรยากาศเนาะครับสวนยางเนี่ย
ไม่รู้ว่า
เนี่ย บ่าวโต้งของเรา เนี่ยหากินหมานสักพักหนึ่งก็ไม่ได้มาไปนี้ กรีดยางเสร็จก็จะไปเกี่ยวข้าวได้ปีนี้
เบิดแล้วบ่
เนี่ย นี่แหละบ่าวโต้ง <laughs> หนุ่มผู้หายท้ายเป้หากินหมานกรีดยางเก่งเขาว่า
เก่งเบิด
เนี่ยเห็นไหมผลงานเนาะพี่น้องเนี่ย อ่ารอบที่สองที่สามเลยได้เนี่ย ว่าจะไม่ออกผัดมาออกอีกเนาะพี่น้องในการหาแนวอยู่แนวกินเนี่ยของอีสานบ้านเฮาเก็บเห็ดปวกหรือว่าเห็ดโคนเห็นไหม เนี่ยรอบที่สามวันเดียวนะเพราะว่าเรามาจอบอีกเพราะว่ามันกำลังขึ้นใหม่ๆเนาะนี่บ่าวโต้งก็มาจอบอีกก็ได้อีกเห็นไหมเนี่ย อืม เนี่ย นี่คือการหาเห็ดมันจะดอกไม่สวยเท่าไหร่แต่มันก็อร่อยเด้อพี่น้องส่งท้ายปีได้
มีแค้นมีแค้นแค้นยัง
เนี่ยส่งท้ายปีได้เนี่ย เนี่ยบ่าวโต้งก็จะมากรีดตรงเนี้ย <laughs> จะมาหยดน้ำกรดแล้วเนี่ยได้เวลาแล้ววิ่งสองสวนสามสวน เนี่ยสักพักหนึ่งก็จะวิ่งไปตัดหญ้าให้ควายเนาะครับพี่น้อง เนี่ยการหาเห็ด บัดนี้บ่าวเอสก็กับบ่าวโต้งกับพามาเก็บเห็ดโคลนเนาะครับเนาะที่สวนยางเรียบร้อยเนาะครับนี่รอบสองรอบสามเด้อพี่น้องบัดนี้บ่าวโต้งกับบ่าวเอสสิขออำลาพาจากกันเด้อพี่น้องอ่าขอให้อยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนมั่งมีเงินทองร่ำรวยร่ำรวยตลอดปีตลอดไปเนาะครับเนาะบุญยูสุขามรุ่งเรืองเหลืองเหลื่อมสุขุสุคนเนาะครับเนาะอ่าโรคจะมาแผ่วพานมารจะมาบังเบียดเนาะครับขอให้มีให้ร่ำให้รวยทำคลิปไหนออกมาขอให้ปังๆดังๆกันสุขุสุคนนะครับไปเลยเด้อหักหลายแพงหลายสุขุสุคน บ่าวโต้งก็ไม่ละความพยายามยังเดินหาอยู่เด้อพี่น้องไปแล้วครับสบายดีครับผม ยืย